โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ได้ก่อตั้งตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นโรงเรียนสหศึกษาประเภทอยู่ประจำ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนางวิลวรรณ ปาลี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการบริหารงาน วิลาวัลย์โมเดล เป็นรูปแบบการบริหารงานที่พัฒนามาจาก Special Model มีแนวคิดการบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้การบริหารเชิงระบบ นำวิสัยทัศน์ขององค์กรมาสร้างเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีองค์ประกอบดังนี้ ปัจจัยนำเข้า Input มี ห้า ปัจจัยหรือ ห้า เอ็ม ได้แก่ หนึ่ง Man ทรัพยากรมนุษย์ สอง Money งบประมาณ สาม Material วัสดุอุปกรณ์การศึกษา สี่ Management การบริหารจัดการ และ ห้า Moral Ethics คุณธรรมจริยธรรมขององค์กร โดยปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุด คือทรัพยากรมนุษย์ ยึดหลักคนสำราญงานสำเร็จ ดำเนินการผ่านงานประจำ โครงการ กิจกรรมที่กำหนดในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะเวลา สี่ ปี อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายภายนอก กระบวนการ Process การบริหารงานวิลาวัลย์โมเดล นำวงจรยกระดับคุณภาพการศึกษา พี ดี ซี เอ ดำเนินงานผ่านประเด็นวิสัยทัศน์ ขับเคลื่อนผ่านงานประจำ โครงการ กิจกรรม ของฝ่ายงานและบุคลากรดังนี้ V Vision การบริหารงานมุ่งวิสัยทัศน์ ด้วยการพัฒนารูปแบบการบริหารงานวิลาวัลย์โมเดล ดำเนินงานตามโครงการนิเทศเชิงบวก I Information Communication Technology การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดำเนินงานตามโครงการบริหารงบประมาณ แบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ตามยุทธศาสตร์ ใช้ระบบบริหารจัดการโรงเรียนออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Check In L Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ ดำเนินการตามโครงการพัฒนาผู้บริหาร ครู และนักเรียน ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ได้แก่ A Accountability การบริหารโดยมีส่วนร่วม โดยใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการทั้ง ห้า กลุ่มงาน ได้แก่ โครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมประชาสัมพันธ์การศึกษาภาคีเครือข่ายการศึกษา และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการสถานศึกษา O Organizing การจัดการองค์กร บริหารจัดการโดยแบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น ห้า ฝ่าย เพื่อการบริหารอย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ N Network เน้นเครือข่ายการพัฒนา เป็นกระบวนการดำเนินงานเพื่อนำองค์กรไปสู่เป้าหมายคุณภาพ โดยการสนับสนุนขององค์กรภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน E Sufficiency Economic Philosophy การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนางาน ได้แก่ โครงการโคกหนองนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพอเพียง โครงการบริหารจัดการขยะ การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับการบริหารงาน ห้า กลุ่ม ผลลัพธ์การดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารวิลาวัลย์โมเดล สะท้อนให้เห็นผลลัพธ์ความสำเร็จ สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง Smart School โรงเรียนดีมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา เป็นที่ยอมรับของสังคมชุมชน สอง Smart Administrator ผู้บริหารดีมีวิสัยทัศน์ บริหารสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สาม Smart Teacher ครูดีมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน สี่ Smart Student นักเรียนเก่ง ดี มีความสุข มีผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาทั้ง สาม ด้าน คือ ผู้เรียนรู้เพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดี ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน พลเมืองที่เข้มแข็งเพื่อสันติสุข